จัดเต็มระบบวอลเลย์บอลทีมชาติไทยครับประกาศรายชื่อออกมาเป็นที่เรียบร้อย เป็นครั้งนี้แหละครับที่ตรงใจแฟนๆวอลเลย์บอลทุกๆคนเลย และมีใครกันบ้างตัวหลักตัวรองตัวทำคะแนน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันในคลิปนี้แหละครับ สวัสดีครับอยู่กับผมจ่า TNS ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now ครับ เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับสำหรับรายชื่อ 14 รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยครับชุดลุยเนชั่นลีก 2024 ในสัปดาห์แรกครับหลายคนครับค่อนข้างพอใจเลยแอดมินก็พอใจนะครับนี่คือเป็นไปตามคาดที่วางไว้อยู่แล้วครับไม่มีอะไรประท้วงเลย 14 รายชื่อนี้นะครับคือนักกีฬาในสัปดาห์แรกที่จะแข่งที่ประเทศบราซิลครับก็มีการประกาศของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เองนะครับโดยรายชื่อจะมีดังต่อไปนี้ 1. วิภาวีศรีทอง 2. ปิยนุชแป้นน้อย พรพันธ์เกิดปราดดลพรสินโพเนี่ยครับดลพรเนี่ยครับหลายคนก็ ตั้งหน้าตั้งตารอเชียร์เธออยู่แล้วนะครับอยากให้ดลพรเนี่ยมาติดทีมชาติชุด VNL 2024 นะครับและครั้งนี้ก็มาแล้วครับ 5. ทัดดาวนึกแจ้งปีนี้เธอก็เป็นกัปตันทีมด้วยครับศศิภาพรจันทวิสูตรหัตยาบำรุงสุขณัฐนิชาใจแสนพิมพิชยากกลำชัชออนโมกศรีสุภัตราไพโรจน์ธนชาสุขสดวิมลรัตน์ธนพันธ์จรัสพรบรรดาศักดิ์ครับ ถ้าพูดกันตรงๆนะครับสำหรับความคิดของแอดมินเองแล้วก็แฟนๆทุกคนเชื่อว่าการประกาศรายชื่อ 14 รายชื่อสนามแรกคือเป็นการประกาศที่ มีทัวร์น้อยมากนะครับ ทัวร์ลงนะทัวร์ลงการประกาศรายชื่อหนึ่งน้อยครับเพราะว่าไม่ค่อยจะมี ผู้เล่นที่มีกระแสข่าวออกมา ก่อนหน้านี้นะครับว่า อาจจะเอาลูกรักลงบ้างเอาคนนั้นคนนี้ลงบ้างไม่มีเลยนะครับมีนักกีฬาที่วางไว้ตามเป้า พอใจทุกตำแหน่งเลยครับแต่ที่อาจจะมีลุ้นในสนาม2สนาม3ที่จะสับเปลี่ยนกันอาจจะเป็นแบมจิดาภานาหัวหนองนะครับคือตำแหน่งลิเบโรมีโอกาสอาจจะลงในสัปดาห์2สัปดาห์3นะครับที่จะเปลี่ยนแล้วก็จะเป็นอัชราพรคงยศครับมีโอกาสจะเปลี่ยนกับดลพรแต่ก็ต้องดูผลงานในการแข่งขันในสนามแรกนะครับถ้าทำดีทำ เด่นยังไงก็คอยดูกันต่อไปรอฟังคอมเมนต์ของต่างชาติและเวียดนามได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำคลิปไว้อีกหนึ่งคลิปสำหรับสาวไทยของเราครับจะออกเดินทางไปที่บราซิลในวันที่ 12 พฤษภาคมถึงท่าอากาศยานนานาชาติดูไบครับประมาณ ตี 4:45 นะครับตามเวลาท้องถิ่นจากนั้นก็จะมีการต่อเครื่องสายการบินนะครับสู่ประเทศบราซิล ก็จะถึงวันที่ 12 ครับใช้เวลาเดินทางกว่า 10 ชั่วโมง ส่วนโปรแกรมของสาวไทยในสนามแรกครับ วันที่ 16 พฤษภาคม ตี 3:30 ครับ ไทยพบกับสหรัฐอเมริกา 18 พฤษภาคม เวลาเที่ยงคืนครับ เซอร์เบียพบกับไทย วันที่ 19 พฤษภาคม เวลา 7 โมงเช้า ไทยเราจะพบกับแคนาดาครับ และวันที่ 20 พฤษภาคมไทยพบกับเกาหลีใต้ ชาติที่มีลุ้นนะครับ น่าจะเป็นเกาหลีใต้ และใกล้เคียงกันเนี่ยน่าจะเป็นแคนาดานะครับ สาวไทยเราก็จะมีโอกาสชนะได้ 1-2 ทีมครับสำหรับในสนามนี้ ส่วนเซอร์เบียกับสหรัฐนะครับ เราต้องไปลุ้นว่าเขาจะเอาผู้เล่นคนไหนมาเล่นครับ ยังไงถือว่าเราก็ยังมีโอกาสนะครับ แต่ว่าโอกาสชนะเนี่ยคือฝั่งเขาจะเยอะกว่าไทยอยู่แล้วครับสำหรับสหรัฐและเซอร์เบีย ไทยกับแคนาดาเนี่ยก็สูสีกันนะครับ มองว่ามีโอกาสชนะทั้ง 2 ทีม 50-50 ครับ เกาหลีใต้เนี่ยก็โอกาสน่าจะ 70-30 นะครับ ไทยเรามีโอกาสชนะเกาหลีใต้ สูงกว่าเกาหลีใต้จะชนะเราครับ แต่ยังไงก็ต้องมาดูฟอร์มของแต่ละทีมว่าเขาจะเตรียมตัวเตรียมความพร้อมมาอย่างไร ทุกๆทีมก็อยากจะไปโอลิมปิกนะครับ แน่นอนว่าแต่ละทีมก็มีการพัฒนากันอย่างเต็มที่อย่างแน่นอนครับ สนามแรกไทยเราก็ขาดอัชราพรคงยศไปครับ ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวหลักของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้นะครับ เธออาจจะมาลงในสนาม 2 สนาม 3 แต่ไม่เป็นไรครับ เราก็ยังได้ผู้เล่นที่อาจจะมาแทนตำแหน่งนี้ได้ครับ ยังไงก็สู้กันอย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ สาวไทยของเราก็เชียร์สาวไทยของเราให้เอาชนะในสนามแรกให้ได้มากที่สุดครับ หลังจากจบสนามแรกครับก็จะแข่งสนาม 2 ที่มาเก๊านะครับ แล้วก็มาแข่งที่ฮ่องกง ส่วนหนึ่งผู้เล่นของทีมชาติไทยนะครับ ที่ถือว่าน่าจับตามองในเนชั่นลีกมากๆ จนวอลเลย์บอลเวิลด์นะครับต้องยกให้เธอคนนี้เลย นั่นคือวิภาวีศรีทองครับ ผู้เล่นที่น่าจับตามองในเนชั่นลีก 2024 หลังจากที่ทางสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับได้ประกาศรายชื่อ 14 ผู้เล่นของทีมชาติไทยจะเล่นในเนชั่นลีก 2024 สนามแรกที่บราซิลนะครับ เราก็ยังมีอีกหนึ่งข่าวดีครับที่สาวไทยของเรานั้นติดโผหรือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองในเนชั่นลีกนะครับสำหรับแฟนเพจ Volleyball World นะครับได้นำเสนอทีมวอลเลย์บอลทีมชาติไทยครับการันตีเป็น1ใน 8 ทีมของรอบสุดท้ายในฐานะประเทศเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศที่กรุงเทพและความฝันสู่การไปโอลิมปิก 2024 ที่ฝรั่งเศสสำหรับเนชั่นลีกซีซั่นนี้นะครับเป็นครั้งที่ 2 ของทีมชาติไทยที่จะผ่านเข้ารอบสุดท้าย โดยครั้งแรกในปี 2022 นะครับจบด้วยอันดับที่ 8 ส่วนอีก 4 ครั้งนะครับไทยเราอยู่อันดับที่ 15 ในปี 2018 จบอันดับที่ 12 ในปี 2019 อันดับที่ 16 ในปี 2021 และอันดับที่ 14 ในปี 2023 นะครับและมีการกล่าวถึงวิภาวีนะครับว่าเป็นนักกีฬาที่น่าจับตามองในเนชั่นลีก 2024 เพราะมีภารกิจที่ยากลำบากในการแย่งชิงตำแหน่งตั๋วตัวจริง จากอัจฉรพรคงยศและชัชชุอรโมกศรีนะครับ แต่วิภาวีแสดงให้เห็นว่าพร้อมที่จะลงทำหน้าที่เพื่อทีม พร้อมยกว่าเป็นผู้เล่นที่มีเทคนิคที่ดี สามารถทำคะแนนใส่ทีมชั้นนำของโลกได้ แม้ว่าจะสูงเพียง 174 เซนติเมตรเท่านั้น โดยผลงานโดดเด่นของเขานะครับ คือการทำคะแนน 18 คะแนนกับแคนาดาในเนชั่นลีก 2023 ครับ และพบกับโปแลนด์ในรอบคัดเลือกโอลิมปิกเมื่อปีที่แล้ว นอกจากนี้นะครับ ยังแนะนำทีมโค้ชใหม่ของไทย นำโดยโค้ชยะ หัวหน้าผู้ฝึกสอนครับ และอดีตวอลเลย์บอลทีมชาติไทยอย่าง วิลาวันอภิญญาพงศ์ในฐานะหนึ่งในสตาฟโค้ชผู้ฝึกสอน นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะครับ ที่ทางแฟนเพจ Volleyball World ครับให้ความสนใจกับนักกีฬาไทยและทีมชาติไทยของเราเป็นอย่างมาก โดยได้ยกวิภาวีนะครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่น่าจับตามองในเนชั่นลีกครับ และจากการประกาศรายชื่อ 14 รายชื่อของนักกีฬาสาวไทย ที่จะเล่นในเนชั่นลีกสนามแรกครับ ทุกคนคิดเห็นอย่างไรครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปครับ ว่าพอใจหรือไม่พอใจ พอใจตำแหน่งไหนไม่พอใจตำแหน่งไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเล่นๆครับ เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้อยู่แล้วครับ เพราะว่าทางสมาคมก็ตัดสินใจเลือกผู้เล่น คนนี้คนนั้นในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้นมาแล้วนะครับ แล้วก็เชียร์นักกีฬาสาวไทยของเราต่อไปครับ แน่นอนว่าผู้เล่นใหม่ๆนะครับ ก็ต้องย่อมหาประสบการณ์ ย่อมมีประสบการณ์ หากเล่นไม่พอใจเราในวันนี้ ในอนาคตเขาจะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อย่างผู้เล่นของไทยหลายคนเนาะ เราต้องเปิดใจเปิดโอกาสให้กับนักกีฬาหน้าใหม่ๆนะครับ ในการหาประสบการณ์ เล่นกับผู้เล่นชุดหลัก ผสมผสานกับผู้เล่นชุดใหม่ ผู้เล่นดาวรุ่งไปเรื่อยๆนะครับ อนาคตของทีมชาติไทยเชื่อว่าจะติด1ใน 10 ของโลกให้ได้สักครั้งอย่างแน่นอนครับ นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้ครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แอดมินได้อัปเดต เรื่องราวเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอลใน EP ใหม่ต่อไปนะครับ ก็กดติดตาม TNS Thailand Now ครับ ที่จะอัปเดตเกี่ยวกับวอลเลย์บอลทั้งคอมเมนต์ทั้งข่าวสารอัปเดตทุกๆวันนะครับ EP นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ